ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ ผมก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ยิ่งเฉพาะเวลาที่ฟ้าครึ้มหนักๆ หรือฝนตกพรำๆ บรรยากาศจะยิ่งอึมครึมจนน่าขนลุก บ้านไม้เก่าๆ ที่ผมเพิ่งเช่ามาอยู่ริมชานเมืองแห่งนี้ ดูภายนอกก็เงียบสงบดี แต่บางทีผมก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แรกๆ ก็แค่ได้กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาตามลม ทั้งที่ผมไม่เคยจุดธูปในบ้านเลยสักครั้ง ของที่วางไว้บนโต๊ะก็เคลื่อนที่ไปเองเล็กน้อย หรือเหมือนมีใครกระซิบข้างหู ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว ผมพยายามหาเหตุผลสารพัด แต่ก็ไม่เคยเจอคำตอบที่สมเหตุสมผล คืนหนึ่ง ขณะที่ผมนอนหลับอยู่ ก็รู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา มีใครยืนอยู่ปลายเตียง ผมพยายามลืมตาให้กว้างขึ้น แต่ภาพนั้นก็ยังคงชัดเจน ผู้หญิงผมยาวประบ่าในชุดผ้าถุงเก่าๆ ยืนก้มหน้าอยู่ตรงนั้น ผมพยายามจะร้องเรียก แต่เสียงกลับจุกอยู่ที่คอ ขยับตัวก็ไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาโบ๋ดำไร้แวว และที่น่าขนลุกที่สุด คือริมฝีปากของเธอ ค่อยๆ คลี่ยิ้มออกช้าๆ พร้อมกับมีอะไรบางอย่างหยดลงมาจากมุมปากเป็นทาง ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นระรัว ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่เคยกล้านอนหันหลังให้ปลายเตียงอีกเลย และทุกคืนผมก็ยังคงได้กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาอยู่เสมอ เหมือนเธอไม่เคยจากไปไหน